มาติดตามบิ๊กวอลผ่าโลก เช็คบิลดุ RF ถล่มใหญ่ เจ็ด แคว้น จัดกระสุนเพลิง เก้า เอ็ม ยี่สิบสอง เอส ขยี้ใกล้บักมุด วากเนอร์ร้องเพิ่มกระสุนด่วน ลดสูญเสีย ฮือฮากับการเรียกร้องของผู้นำวากเนอร์ต่อกลาโหมรัสเซียให้เร่งส่งกระสุนและอาวุธเพิ่มด่วน เพราะเคียฟและนาโต้ระดมพล และยุทโธปกรณ์บุกเข้าไปยังบักมุดเพียเพื่อรุกทวงคืนพื้นที่ที่กองกำลังรัสเซียควบคุมไว้ในภาพรวมถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การต่อสู้ดูเดือดยังไม่จบสิ้น เพื่อรักษาหน้าของศัตรูและหวังพลิกเกมรบ สิ้นคำทางรัสเซียฟอร์สจัดหนักให้ทันที มีรายงานในเทเลแกรมถึงการใช้กระสุนเพลิง เก้า เอ็ม ยี่สิบสอง เอส บนตำแหน่งทหารยูเครนที่บักมุด อำนาจทำลายล้างสูงต้องรอฟังผลที่จะตามมาอีกที ในขณะที่วันนี้มีรายงานมาตั้งแต่เช้ามืดว่ากองทัพรัสเซียได้มีการโจมตีอีกระลอกตอบแทนยูเครน ในขณะที่วันนี้มีรายงานมาตั้งแต่เช้ามืดว่ากองทัพรัสเซียโจมตีใหญ่อีกระลอกตอบโต้ที่ยูเครนมีการส่งโดรนหวังปลิดชีพปูตินที่วังเคมลิน แม้ล้มเหลวแต่ก็ถือว่าท้าทายมากและไม่อาจปล่อยผ่าน มีข่าวว่าเซเลนสกี้ออกเดินทางจากยูเครนบ่ายหน้าไปไหนต้องจับตา วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวทัสและรัสเซียทูเดย์รายงานว่าเยฟเกนี ปริโกชิน ผู้นำกลุ่มวักเนอร์กล่าวว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมากองกำลังวักเนอร์ พี เอ็ม ซี เคลื่อนตัวสู้รบเดือดรุกคืบอีก สองร้อยสามสิบ เมตร ในอัตเตมอฟหรือว่าบักมุดกองกำลังยูเครนได้เริ่มปฏิบัติการตอบโต้พวกเขามีกำลังพลและอาวุธจำนวนมาก ขณะที่กองกำลังรัสเซียในอัตเตมอฟควบคุมพื้นที่ ห้าหมื่นสี่พัน ตารางเมตร ศัตรูยังคงควบคุมอยู่ สองจุดหกสี่ ตารางกิโลเมตร ปริโกชินเปิดเผยว่ากองกำลังวักเนอร์เสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบหก รายในการต่อสู้เพื่อรุกคืบประการสุดท้าย และประกาศว่ากองทัพยูเครนได้เริ่มที่จะตอบโต้ด้วยกำลังคนและกระสุนไม่จำกัด เขากล่าวว่าการขาดแคลนกระสุนเป็นไปอย่างรุนแรง และกองทหารของเขามีกระสุนเพียงพอเหลืออยู่เพียงไม่กี่วัน ขอเรียกร้องให้กลาโหมส่งกระสุนมาตามที่ขอไปอย่างเร่งด่วน รวมทั้งการสนับสนุนอย่างครบด้านจากรัสเซียแอโรฟอร์ส ทางด้านการต่อสู้ในภาพรวมมีรายงานการระเบิดทั่วยูเครน มีการประกาศแจ้งเตือนการโจมตีทางอากาศในหลายส่วนของประเทศรวมถึงเคียฟ สื่อยูเครนรายงานเห็นระเบิดหลายครั้งในเมืองหลวงและเมืองอื่นๆอีกหลายแห่ง โดยเปิดการป้องกันทางอากาศเพื่อขับไล่โดรนและขีปนาวุธของรัสเซีย ในเช้าวันนี้ได้ยินเสียงระเบิดหลายครั้งในเคียฟหลังจากฝ่ายบริหารของเมืองเตือนประชาชนถึงการโจมตีที่กำลังจะมาถึงในเวลาประมาณ สองนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นอ้างจากสำนักข่าวยูเนียน ในขณะเดียวกันก็มีรายงานการระเบิดอย่างน้อยที่สุดในเมืองโอเดสซาจากสำนักข่าว อาร์ บี ซี ของยูเครน ชาวบ้านแชร์รูปภาพและวิดีโอที่ไม่ได้รับการยืนยันการนัดหยุดงาน โดยมีการเผยแพร่อ้างไว้ในเทเลกราฟการเรียกร้องให้ประชาชนฟังคำเตือนเกี่ยวกับภัยคุกคามจากขีปนาวุธก็มาจากภูมิภาคนิโคลาเยฟ โปลตาวา เชอร์นิกอฟ ซูมี คาคอฟ และดานิโปเปรตอฟ รายงานการโจมตีครั้งล่าสุดเกิดขึ้นหลังจากยูเครนได้มีการใช้โดรนโจมตีสองครั้งที่ทำเนียบของเครมลิน โดยมีจุดประสงค์เพื่อที่จะปลิดชีพประธานาธิบดีปูติน โดรนทั้งสองลำถูกยิงตกโดยใช้มาตรการสงครามอิเล็กทรอนิกส์และไม่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บหรือว่าเสียหายใดๆ ตามรายงานของสำนักงานประธานาธิบดีรัสเซีย เครมลินแถลงว่าเราถือว่านี่เป็นการกระทำของผู้ก่อการร้ายที่วางแผนไว้ล่วงหน้า และเป็นความพยายามต่อต้านประธานาธิบดีรัสเซีย ถ้อยแถลงเสริมว่ารัสเซียขอสงวนสิทธิ์ในการตอบโต้ในลักษณะสถานที่และเวลาที่พวกเขาเลือกเอง ในตอนกลางคืนการยิงปืนใหญ่ใกล้ที่ตั้งถิ่นฐานของอีวานอฟกาได้ทำลายทีมปืนครก หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และกระสุนที่เกี่ยวข้อง ก่อนหน้านี้มีการยิงปืนใหญ่ใกล้กับที่ตั้งถิ่นฐานของอันโตนอฟกาได้มีการทำลายปืนครก สอง เอส สาม อคาซิยา ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร ด้วยทำให้ทหารยูเครนเสียชีวิต สิบ นาย และบาดเจ็บอีก สอง นาย